พี่ไมค์ถามเรื่องงบประมาณที่ลงทุนไปครับเราตั้งเป้าไว้กี่หลักครับ
ว้าย เครียดเลย
เกินเป้าไหม
<laughs> อย่าร้อง
พี่จะถามเรื่องงบ
ทะลุไปเยอะไหม
ใช่เพราะว่า pilot มันก็ดู
โอ้ดู
มันดูไปทั้งเรื่องแล้วว่า
เราทุ่มหมดเลย
เจ็บมันเจ็บใช่ไหม
อุ้ยเฮียครับสวัสดีครับ
หมดตัวแล้วไหมโปรเจกต์
ขายบ้านขายรถ ขายบ้านขายรถ
หมดหน้าตักไหมหมดหน้าตักหมดหน้าตัก
อย่าร้อง
หมดหน้าตักถามว่าหมดหน้าตักไหมเหรอครับคืออย่างที่เมื่อกี้แซวกันเล่นไปขายบ้านขายรถ
เออ
ก็คือเรื่องจริง
ก็คือเรื่องจริง
ครับ
โอ้ย
กับโปร
ไม่ก็ใช้ทุนค่อนข้างสูงอยู่ใช้ทุนค่อนข้างสูงอยู่ไม่ได้ขายเลยครับ
ขายอะไรไปบ้าง
แต่ ควักกระเป๋าออกไปหมดแล้วตอนนี้
โอ้ย
ก็ ค่อนข้างสูงครับผม pilot ตัวนี้ค่อนข้างสูงแต่ก็ make sense แล้วก็ได้ออกมาในคุณภาพที่เราคิดว่า
อืม
คาดหวังไว้เป็นภาพที่เราอยากจะได้จริงๆครับผมก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
อืม
อ่า
แล้วก็ได้ประสิทธิภาพ
ตัวเลขที่พอจะเปิดเผยได้
ตัวเลขของ pilot เนี่ยเหรอครับ
ไพลอตค่ะ
หลักก็ได้เป็น
ไพลอต
แค่ pilot
หลัก
กี่หลักกี่หลักกี่หลัก
แค่ไพลอตนะ
เป็นหลักเป็นหลัก
กี่หลัก เราก็เจ็ดกว่ามั้ง
รวมอีเวนต์วันนี้ไหม
รวมด้วยเลยแค่งานวันนี้แค่งานวันนี้วัน
อารวมเลยก็ได้
คืออันนี้พยายาม
เดียว
save แล้วนะไปยกเก้าอี้เองโต๊ะเองแล้วก็ไปตอกตะปูบนเวทีเอง
เท่าไหร่
ไม่อันนี้คือบอกให้พี่ช่วยยกเก็บด้วยใช่ไหม
ก็ประมาณ
ยกช่วยเก็บเก้าอี้ด้วยจะได้ไม่ต้องจ้างคนอื่นใช่ไหม
เอ๊ะ จบงานพี่ว่างไหมครับเดี๋ยวช่วยผมยกไหมเดี๋ยวไปยก
แป๊บนึงบัตรจอดรถ
แต่พี่รับค่าตัวด้วยนะคะ
กับผมไหม
ขอบัตรจอด
ถ้าอย่างนั้น
โอ้ย
รถด้วยปั๊มบัตรจอดรถให้ด้วย
อุ้ย ปั๊มมาจอดรถให้ด้วยอ่ะได้
เออ
แค่งานวันนี้ก็
เอามากี่หลัก
เจ็ดหลักไหมคะ
ก็เป็นล้านเป็นล้านครับผมเป็นล้านเป็นล้าน
ใส่ไพลอตด้วยใช่ไหม
pilot อีเวนต์แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย
เป็นลา
เป็นล้าน
เป็นล้านเป็นหลายล้านใช่
ยังไม่รวมค่ารวมโอทีหรือยัง
จริงๆนอกจาก production แล้ว CG มันประมาณเท่าไหร่อ่ะเพราะยังต่ำมันต้อง 50 ล้านขึ้น
มันเหมารวมอะพี่มันเหมารวม
มันเหมารวม
งานเหมาแล้วเหรอโอที
แล้วโอทีด้วยไหมคะโอที
รวมโอทีไปด้วยนะ
ต้องเป็น8 หลักขึ้นอยู่แล้วล่ะ
คือเอาตรงๆตอนนี้เนี่ยผมจ่ายไป 50% ของค่าทำแล้วก็ เขายังไม่ได้บอกว่า
เท่าไหร่
งวดสุดท้าย
โอ้
เท่าไหร่
เออ
โอ้
แล้วคิดว่า
เพราะมันมีค่า OT อยู่
แต่เจ็ดไปแล้วแต่เจ็ดหลักไปแล้วถูกไหม
อันนี้คือ
7 หลัก
8 หลัก
เจ็ด
7 หลักคือเท่าไหร่
แล้วตอนนี้
เกือบแปดแล้ว
ล้าน
7พอ7พอ 7พออย่าเพิ่งไป8อย่าเพิ่งไป8ถ้า8วันนี้ผมจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
โอเค
เออ
ล้านเก้าล้านเก้า
เราคิดว่ามันจะหลุดไปจากงบที่เราตั้งไว้ไหมคะมันจะเกินงบจาก
9 ล้านเก้า8 หลัก
มันจะไปถึงแปดไหมพี่ไม้ทั้งหมดทั้งมวล
ที่เราตั้งไว้ไหม
จริงๆคือมันหลุดเกินงบไปนิดหน่อย นิดเดียวครับผม คืออย่างที่ผมบอกคืออันนี้คือมันเป็นการทำ pilot ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ และผมคาดการไว้แล้วว่า budget ตอนแรกมันประมาณนี้แต่ผมบอกเลยว่า มันจะเกินมาประมาณนี้ผมก็เลยคิดว่า เราเหลือเผื่อขาดไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
เป็นงบที่เราประเมินมาแล้ว
ใช่มันก็ไม่ได้เกินจากที่เราประเมินไว้แล้วครับผมเพราะว่าเราตอนนี้เป็นฐานะ CEO
เออ
นักธุรกิจทำบริษัท MBA เราต้องรู้เรื่องของแบบพวก
กำไรขาดทุนเนาะ
กำไรขาดทุน cash flow ต่างๆในบริษัทด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมีการประเมินไว้ก่อนแล้วว่า เราทำอันเนี้ย เราจะตั้งไว้แค่นี้ไม่ได้ เราต้องคิดเผื่อเลยเผื่อขาดเผื่อเกินอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยนะครับผม
แต่ถ้าระหว่างทำแล้วมันพรั่งพรูมาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่
ไม่ได้ครับเราต้องทำงานใน budget
อันบอกเรา
เออ
ต้องบอกเราว่าเราเป็น
เราต้องทำงานใน budget
แต่เราเป็นคนที่
จริงๆตรงนี้ผมตัดออกไปเยอะมากนะหลายซีน
เหรอ
เพราะว่า ระหว่างที่ผมช่วยกำกับหรือว่าคุมอยู่หน้างานเนี่ยผมจะต้องมองด้วยว่า ตอนนี้เกินไปเท่าไหร่แล้วเหลือกี่ซีนแล้วก็ผมก็ต้องมานั่งประเมินว่าถ้าเกินกี่ซีนกี่ซีน OT กี่ชั่วโมงค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่
เออ
อืม
แล้วผมก็ต้องมานั่งตัดกับทางโปรดิวเซอร์ว่า เฮ้ยตัดอันนี้ออกอันนี้ออกอันนี้ unnecessary อันนี้เอาออกอันนี้เอาออกอันนี้เอาออกแล้วเก็บไว้เฉพาะซีนที่มันจำเป็นจริงๆเพื่อให้ pilot ออกมาเป็นแบบนี้
แสดงว่าการที่เขาแซวว่าเราไปแต่งหน้าให้เบกกี้เองก็คือไม่เกินจริง
ไม่เกินจริง
ไม่เกินจริงครับเพราะว่าทุกคนคือพอเวลาทำงานไม่ทันเนี่ยต่างคนต่างช่วยกัน
ทำเอง
แล้วคือผมถนัดไอ้พวกฝั่ง special effects ผมก็
ไม่ช่วยแต่ง
ไปฉีดเลือดให้พี่เจฟตรงหน้าแล้วก็พ่นฟอกกี้อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแล้วก็ มุมกล้องอะไรผมก็จะบอกว่าเอ้ยเอาแบบนี้ไหมแล้วตัดอันนี้ออกอะไรเงี้ย ซีนนี้ตัดออกอันนี้เอาเข้าอันนี้ถ่ายตรงนี้อะไรเงี้ยผมก็จะแบบคอย พยายามที่จะ save เวลาแล้วก็ budget ให้ได้มากที่สุด
อันนี้คือเป็นการ save งบ
ใช่ครับอันนี้คือในฐานะคนที่ต้องบริหาร
อ่า
ไม่ใช่แค่คนที่อยู่เบื้องหลังและแสดงอย่างเดียว ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยบอกตรงว่าผมเรียนรู้อะไรที่ผมไม่รู้เยอะมากๆเลยในหลายๆขั้นตอนขั้นตอนการผลิตขั้นตอนการถ่ายขั้นตอน production ต่างๆนานาที่ผมแต่ก่อนไม่เคยทำ
อืม
ตอนนี้พอได้มาทำผมก็เรียนรู้กับโปรเจกต์นี้จัดอีเวนต์ ไม่เคยจัดมาก่อนในชีวิตนี้นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมเข้ามาจัดอีเวนต์ด้วยตัวเอง ดูทุกอย่างนู่นนั่นนี่ ใช่ก็
แต่อย่างเรื่องค่าตัวนักแสดงเพราะแต่ละคนก็คือ A-list ทั้งนั้นเลย
มันเป็นสดๆมีงานแบบว่า
อันนี้ยิ้มคือไงเขาให้ฟรีหรือว่ายังไง
มันเป็นการ barter
มีงาน barter แล้วแลกกับแขก
หรือ barter หรือว่าเป็น
ไม่มี barter มันคือการทำงาน
ไหมคะ ใจเต็ม
บอกตบไหล่ ตบไหล่ไหมคะงานตบไหล่ไหม
ไม่ตบไหล
มันคือการทำงานแบบ professional ครับ
โอเค
ไหล่เต็ม
เราไม่มีไปขอ
อย่าร้องค่ะอย่าร้อง
น้ำตาไหล
ราคาพิเศษนู่นนั่นนี่เราก็แบบว่า
ไม่มี
อายุเรียกเท่าไหร่อายุอะไรยังไงอะไรเงี้ยอันนี้คือ
อันนี้ก็คือจะแจ้งให้เจฟกับ
ไม่ใช่เต็มที่สิอย่าสิ
เออ
ก็คือจะแจ้ง
ระหว่างที่เราคุยเราก็จะจับมือเขาไปด้วยแล้วก็บีบ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
งานตบไหล่
อันนี้จะบอกเจฟกับเบกกี้ก็คือเรียกเต็มที่ได้เลยไม่ต้องลดราคา
งานตบไหล่
เพราะเมื่อกี้เจ๊บอกว่ายังไม่กล้าคุยเรื่องนี้กับไมค์เลย
ยังไม่กล้าคุย
ก็
เจ๊บอก
เจฟยังไม่กล้าคุย
เพราะว่ามันแลกเปลี่ยน
เออ
มันแลกเปลี่ยน
กัน
ยังไงเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องคุยครับผม
ไม่การแลกเปลี่ยนหรอแบบว่าอาจารย์ซื้อขนมยายก็เราเล่นเขาเขาเล่นของเรา
เออแลกเปลี่ยนกัน
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะครับอัดยายซื้อขนมยายครับผม
แต่ซีรีส์มันทั้งหมดกี่ตอน ที่วางไว้
ซีรีส์ตอนนี้ทั้งหมด
เอา
บอกถามยังบอกไม่
บอก
เอาเห
ได้
ยังบอกไม่
รอ
ย่าเรา
ได้หรอ
บอกอะไรก็ไม่ได้เลย
เลิกลากไง
จะบอกไม่ได้เลยเหรอ
บอกได้มั้งบอกได้เปล่าวะมันจะ spoil อะไรไหม
ยาวไหมอ่ะ
ยาวไหมยาวเป็นสั้นหรือยาวโอเค
ไม่ยาวไม่ยาว 10 ตอนเองไป
อ้าย อารมณ์นั้นอ่ะ
เมื่อกี้
สปอนเซอร์เข้าได้อยู่
หลุดอยู่คนเดียวทั้งงานเลยจริงๆ
อ่ เมื่อกี้เห็นไหมบอกว่าเอามาจากชีวิตจริงของเรา
ลูกค้าเข้าได้อยู่
ครับ
มันยังไงบ้างมันอ้างอิงชีวิตจริงในช่วง part ไหน
คือเหตุผลที่ผมเลือกแวมไพร์เนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเปรียบเสมือนความรัก
อ่า
เวลาที่เรามีความรัก ซึ่งไม่ใช่ความรักที่แบบแค่มีแฟนหรือออกเดทหรืออะไรแต่ความรักที่มันเป็นความรักจริงๆและเมื่อเราอกหักจากมันเมื่อเราเสียมันไปเนี่ยมันเหมือนบางอย่างตายจากเราไปแต่เราก็ยังต้องมีชีวิตเดินต่อไป แวมไพร์เนี่ยเป็นตัว present ตัวนี้ได้ดีมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่ แต่เขาก็มีชีวิตอยู่ คือเขาเป็นคนที่ตายไปแล้ว แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ มันเหมือนคนที่อกหักและมีความรัก คือทั้งเรื่องมันจะเป็น feel แบบนี้ แล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันเป็น romantic comedy ใช่ มันมีเรื่องของแวมไพร์ มีแอคชั่นต่างๆนานา แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ ลึกซึ้งกว่านั้น แล้วผมไม่ได้ไปโฟกัสแค่แวมไพร์ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆใน pilot นี้ ไม่มีการกัดคอกันเกิดขึ้น ไม่มีออกมาแห่ใส่กัน ไม่มีโชว์เขี้ยว ไม่มีใดๆทั้งสิ้น ตาแดงมากสุดก็แค่ตอนจบ เป็นกิมมิคเฉยๆ เรื่อง Vamp the Series เป็นเรื่องที่โฟกัสความรู้สึกของตัวละครจริง ๆ ทุกตัวละครมีบทบาทของตัวเอง มีความรู้สึกของตัวเอง มีการสูญเสียของตัวเอง ซึ่งเรื่องเนี้ยมันจะแสดงถึงความเป็นมนุษย์ของแวมไพร์มากกว่า
แสดงว่ามันก็ไม่ไกลตัวเรากับบทบาท
เป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวแล้วก็คือต่อให้ pilot เมื่อกี้มันจะดูเป็นหนังที่แบบโหยดูยากแน่นอนนู่นนี่แต่ผมจะบอกว่า สิ่งที่ผมกำลังจะทำอยู่คือ ผมต้องการให้มัน mass และเป็นการดูที่ย่อยง่าย และเข้าใจง่าย แต่ห่อด้วย production ที่เป็นคุณภาพเดียวกับ
อลังการ
pilot
เป็นความรักในช่วงเวลาไหน
เป็นความรักในช่วงเวลาไหน ทั้งชีวิต
อุ้ย ยังไง
ทั้งชีวิตทั้งหมดเลย ผมจะ
เอามารวบรวมเหรอ
เอามารวบ
ในแว็บ
mix อยู่ในนี้
มันเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึก ความรู้สึกของตัวเอง
ของตัวละครไหมในเรื่องหรือว่าตัวละครทุกตัวละคร
ของ คือในเรื่องไมค์ก็เล่นเป็นตัวเอง
เออ
ก็เอาความรักในชีวิตเรา
แต่ว่า เอาความรักในชีวิตเราเนี่ย มาสื่อสารผ่านตัวละคร ใช่
แล้วในตัวละครมันจบไหมเพราะว่าในชีวิตจริงเรายังไม่จบ
เพราะ
อ่ะตอบ ตอบสิ
หรือพี่จะเอามา
อ๋อ
จะเอาไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ย
เออ
ยังไงมัน
อย่าแลกอย่าแลก
เพราะว่าในซีรีส์มันสามารถดีไซน์ออกมาให้มันจบได้เราคือมีคำตอบไปแล้ว
อย่าล้อเล่นกับระบบ คือ ซีรีส์เรื่องนี้ มันจะจบ based on มุมมองความรักของผม
โอเค
ว่าผมคิดว่าความรักเนี่ยมันเป็นยังไง มันเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยว spoil อีกแน่เลย เอาเป็นว่าเรื่องนี้ทั้งเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมุมมองความรักของผมว่าผมมองเรื่องของ relationship เรื่องของความรักว่ายังไง
อืม
ใช่ครับผม
อย่างเมื่อกี้หลายคนเลยงงว่าตกลงเราคู่เบคหรือคู่เจฟ
ไหน
คือตอนนี้ก็งงไปหมดแล้วนะ
เอ้า
เฮ้ย
เอามีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่มี เฮ้ยแต่อย่างนี้มันก็ spoil ดิพี่
มันได้มันสักนิด
ไม่เป็นไร
แต่เคมีตะกี้ได้
ไม่ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมามีเราพูดอยู่คนเดียว
ใช่
ยังไม่มีใครก็รู้เนื้อเรื่องเลย
หรือว่า
ทุกคนยังนั่งเลยว่าตกลง
หรือว่าถ้าไงมันต้องมีการทายกันเกิด
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วเมื่อกี้ที่จ้องตาเจฟมันมีเขินมันมีแบบว่าเฮ้ย
มันมี meaning อะไรหรือเปล่าเลย
ตัดคำว่าพี่น้องออกไปหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีพี่น้อง
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าคือเจฟกับผมมาสนิทกันอยู่แล้วเราออกรายการช่วงด้วยกันมันก็เลยเหมือนกับว่า เคยมี ice breaking กันแล้วเราเคยทำงานด้วยกันแล้วการที่เราจะแบบมาจ้องตาใกล้กันหรืออะไรเงี้ยมันคือมันคนที่เคย ร่วมงาน
ยังมีพี่รถแล้วมีพี่รถ
เคยร่วมงานกันอยู่แล้วมันก็สนิทกันแต่ว่า อย่าง cast คนอื่นๆเนี่ยผมยังไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับพวกเขา อย่าง First เนี่ยปกติก็ hang out ปกติแต่ไม่เคยได้ร่วมงานจริงๆจังๆเบคก็มี hang out แต่ก็ไม่ได้ร่วมงานจริงๆจังแล้วก็ นิ้งเคยร่วมงานแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็นานมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ อาจจะต้องมีเวิร์กช็อปมีอะไรเงี้ยค่อยๆ ปรับตัวกันไปครับผม
อย่างพอคนแซวมากๆเราเขินมาเวลามองกับเจฟมา
FC จิ้นก็คือจิ้นได้เลยใช่ไหม
จริง ๆ เรื่องของการจิ้นต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของแฟนๆ
เออ แล้วเราเขินบ้างไหม
เราเขินมาเวลาเขาแบบว่าถึงนึกถึงตัวเราตลอดเมื่อกี้ก็คือ
ผมเขินตลอดอยู่แล้วพี่
แม่เขินยังไงจิกเขาไอ้จิก
ผม
หมายถึงจิกตัวเองจิกอะไรอย่างงี้หรือเปล่า หมายถึงถ้าเขินนะถ้าเขินเวลา
เออ
เจฟมองหน้าเรา
หลบตา
ไม่ต้องมามองหน้าฉันมองหน้ากล้องเลย
<laughs> หลบตา
สู้หรือรอบสู้หรือ
ซื้อหรือหลบ
คือพี่ๆจะให้ช็อตให้ได้เลยใช่ไหม
<laughs>
เจฟเขายังไม่ช็อตไม่เราต้องไม่ช็อตเหมือนกัน
เออ
ไม่ช็อตช็อตอะไรช็อตอะไรกับน้าเจฟเนี่ย
ถ้าเวลาเขามองหน้าเราเรารู้สึกว่าคิดว่ายังไงบ้างหรือว่าหลบสายตาหรือว่ามองที่ปากริมจมูกเขาอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้เขินไม่ให้ขำ
โทษนะเราเข้ามาเรื่องนี้ได้ไง
อ๋อ
มันเป็นกิมมิคของเรื่อง
เป็นกิมมิคของเรื่อง
ทำไมอยู่ๆมันถึงเป็นกิมมิคของเรื่อง
ใช่
มันเป็นกิมมิคที่คนจะได้เห็น
เบคเป็นนางเอกไม่ใช่
พี่นักข่าวตั้งให้ โอ้ย จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
บอกแล้วไงทั้งเรื่องพูดอยู่คนเดียวไม่มีใครพูด
ไปเรียก ไปเรียก ไปเรียกใครมาหักเงินเธอไป
ไม่ถ้าพูดเยอะๆเงี้ยหักเงินไปเอาเงินไปสมทบได้ตั้งเยอะนะในเรื่องอ่ะ
เออ spoil อยู่คนเดียวเนี่ย
เออ
จ่ายเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่หลุดอ่ะ
หลังจากนี้ตอนจบจะเปลี่ยนนะคะทุกคน
จ่ายเท่าไหร่
เพราะว่า
ยังไม่ได้ถ่ายไงจ่ายเท่าไหร่
ไม่เป็นไร
ยังไม่ถ่าย
เรายังอยู่ในช่วง develop บทอยู่
อ๋อมันจะเปลี่ยน
ทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้
เออ
ถ้าผมมันนางเอกตายก่อนเรื่องบาท
งงเลย
แล้วก็คือกับเจฟอย่างนี้เหรอ
เออ
ทุกอย่างอยู่ที่ปลายปากกาผมเพราะผมเขียนบท
เขียนบทเองด้วยเหรอ
ประมาณหนึ่งพล็อตผมเป็นคนขึ้นพล็อตทั้งหมด คือผมเป็นคนเดียวที่ดู VampTheSeries จบแล้วตอน10
ไปดูตอนไหน ดูในไหน
ผมดูในหัว
อ๋อ
ตอนหนึ่งนี่คือเสร็จแล้วดูจบแล้วเรียบร้อย
เออ
อย่างนี้ก็เลยต้องแจ้งเบคว่าต้องให้คิวเยอะไม่งั้นจะตายตอนแรก
ไม่งั้นโดนเออ
เพราะว่าไม่มีคิวเหรอ
ใครไม่มีคิวตายเร็ว
ไปเลย โอ้เลิศ เอออ่ะเหนื่อยนะ
อ่ะฝากความฝันวัยเด็กของเราในศึกก็เป็น
เป็นจริงแล้ว
บริษัทด้วยฝากบริษัท
บริษัทด้วย
ฝากเป็นรอบที่โอเค
เออ
ก็ยังไงก็ฝากบริษัทน้องใหม่ด้วยครับ MDA Entertainment ในบริษัทของไมค์เองนะครับผมที่ต้องการที่จะ
น่ารัก
อัปเกรดแล้วก็สร้างผลงานสร้างสรรค์แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงทั้งหมดนะครับผม Artist Agency หรืออะไรต่างๆนานาเพื่อยกระดับให้สู่ระดับสากลนะครับผมแล้วก็จะทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ passion ของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็อยู่กับมันมาตลอดตั้งแต่10 ขวบนะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับกับบริษัทน้องใหม่ถึงจะน้องใหม่แต่ว่าประสบการณ์ในวงการก็เป็น20 ปีอยู่นะครับ แล้วก็ฝากโปรเจกต์แรกของพวกเราด้วยนะครับโปรเจกต์ Vamp the Series นะครับผมยังไงก็ฝากโปรเจกต์ Vampire ของเราด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับ Welcome to the Vampire World.
ตอนนี้นะคะ